Nissan Note V นะคะ เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เป็นรถปี สองพันสิบแปด ค่ะ ผ่อนเพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ Nissan Note V นะคะ เบาะของเขาก็จะเป็นเบาะพรมสลับผ้านะคะ ดีไซน์ทรงสปอร์ตนะคะ มีสีลายผ้าที่แตกต่างกันนะคะ สาม สีเลย มีช่องเสียบแผ่น ซี ดี เปิด เอฟ เอ็ม ฟังเพลง เอ เอ็ม ได้หมดเลยนะคะ ถัดลงมาด้านล่างนะคะ ตรงนี้ก็จะมีแอร์ดิจิตอลให้ด้วยนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาดูรถกันอีกแล้วนะคะ รถคุณภาพดีคุณภาพพรีเมียมนะคะ คัดมาให้ด้วยใจทุกคันนะคะ วันนี้ก็ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวพลอยพาดูรถอีกหนึ่งคันค่ะ เป็นรถ ห้า ประตู อีโก้คาร์ที่ขายดีอีกรุ่นหนึ่งเลยนะคะ Nissan Note V นะคะ เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เป็นรถปี สองพันสิบแปด ค่ะ ผ่อนเพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ รายได้ หมื่นสองพัน นะคะ มัดรวมกันมาเลย มาดูกันทุกจุดนะคะ คันนี้เป็นรถสีขาวมุกนะคะ กระจังหน้านะคะ นิสสันลายเส้นโครเมียมตรงกลาง ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ คันนี้ได้ล้อเดิมศูนย์นะคะ ยางปีใหม่ดันลอปใช้งานได้เลย กระจกค่ะเป็นปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี ในตัวด้วยนะคะ มือจับค่ะเป็นมือจับโครเมียมแบบนี้เลยค่ะ สำหรับมุมด้านหลังนะคะของคันนี้นะคะก็เป็นรถ ห้า ประตูนะคะ Nissan Note V เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย นะคะ ที่เพิ่งเข้าใหม่เลยนะคะ เข้ามาปุ๊บก็รีบเอามาให้ดูก่อนนะคะ เปิดท้ายกันนะคะ ดูห้องสัมภาระกันนะคะ นี่นะคะ แผ่นรองนะคะ เราเอาไปตากแดดนะคะ ไล่ความแบบว่าสกปรกทำความสะอาดทุกอย่างให้หมดเลยนะคะ พร้อมขายนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ทุกอย่างให้ครบเลยนะคะ อันนี้เป็นแม่แรงนะคะ อุปกรณ์อย่างแกะยางอะไหล่ทุกอย่างเลยนะคะ ให้เราได้ใช้งานกันได้ง่ายๆ ยางอะไหล่ก็อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เป็นยาง Maxxis นะ คันนี้นะคะก็ดูกันนะคะที่ตัวน็อตนะคะยังเดิมๆนะคะ เป็นน็อตสีเดียวกับตัวรถค่ะ เม็ดอาร์คนะคะ อยู่ครบทุกตัวเลยนะคะ ตะเข็บเดิมด้วยเช่นกันนะคะ เบาะสามารถพับราบไปได้ แต่ไม่สามารถพับแยกได้นะนะคะ ในส่วนของแผ่นกระดานเดี๋ยวใส่กลับคืนให้นะคะ อันนี้ช่างเขาเอาไปทำความสะอาดให้อยู่นะ เอาละมาดูกันนะคะสำหรับภายในนะคะ ห้องผู้โดยสาร Nissan Note V นะคะ เบาะของเขาก็จะเป็นเบาะพรมสลับผ้านะคะ ดีไซน์ทรงสปอร์ตนะคะ มีสีลายผ้าที่แตกต่างกันนะคะ สามสีเลย สวยมากๆนะคะ ให้ความโปร่งโล่งสบาย มาดูกันนะคะ ที่นั่งคนขับบ้างนะคะ เปิดมาแผงประตูก็จะเป็นระบบล็อกไฟฟ้านะคะ มือจับด้านในนะคะ เป็นโครเมียมมาให้ด้วย คันนี้นะคะเบาะเป็นเบาะชุดเดียวกันลายเดียวกันสีสวยเลยนะคะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะจะเป็นพวงมาลัยสามก้านแบบนี้เลยนะคะนิสสันตรงรุ่นเลย มาดูกันต่อที่คอนโซลค่ะ ที่คอนโซลจะดีไซน์นะคะเป็นช่องแอร์นะคะไซส์มาตรฐานแบบนี้เลยนะคะ มีช่องเสียบแผ่น ซี ดี เปิด เอฟ เอ็ม ฟังเพลง เอ เอ็ม ได้หมดเลยนะคะ ซี ดี ก็ได้นะคะ ขับรถเพลินๆนะ ก็ช่วยได้เยอะเลยนะคะ ถัดลงมาด้านล่างนะคะ ตรงนี้ก็จะมีแอร์ดิจิตอลให้ด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นจอแสดงผลนะทุกคน เปิดออโต้กดปุ่ม เอ ซี ด้วยนะ ไม่งั้นแอร์ไม่เย็นนะคะ ที่วางแก้วมีสองตำแหน่งตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะเป็นเกียร์ออโต้ตรงนี้ด้วยนะคะ เก๊ใส่เหรียญใส่ของกระจุกกระจิกอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ นี่ค่ะเก๊ใส่ของเปิดขึ้นด้านบนนะคะ ก็จะมีช่องเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ตรงนี้นะคะ เผื่อใครหาไม่เจอนะ นี่ค่ะ book service เอกสารสำคัญต่างๆ ติดรถไว้ให้แล้วนะคะ ออกรถกับเราค่ะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีให้ถึงบ้าน นี่มีไฟหน้าเก๋งให้ด้วย ไฟกลางเก๋งติดพร้อมใช้งานนะคะ ม่านบังแดดมีกระจกในตัวนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เอาล่ะนะคะ คันนี้ก็พิเศษสุดเลยนะคะ ราคาเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ Nissan Note V หนึ่งจุดสอง ปี สองพันสิบแปด นะคะ ผ่อนเพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้น สำหรับใครที่ตามหาอยู่นะคะ คันนี้นะคะ น่ารักปุ๊กปิ๊กมากๆนะคะ รถ ห้า ประตู อีโก้คาร์ ประหยัดค่างวด ประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็เราคัดมาให้อุ่นใจสบายใจแน่นอนนะคะ นี่คันนี้จะบอกว่ามีปุ่ม Push Start ด้วยนะคะ ใช้คู่กับกุญแจ Smart Keyless นะคะ ฝากกันไว้ด้วยนะคะกับ Note V คันนี้นะคะ ใครที่อยากได้รถไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหน ทักแชทนะคะ แอดไลน์มาได้ โทรหาโทรตรงได้เลยก็ได้นะคะ เรามีรถคุณภาพดีๆที่นี่ให้นะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีให้ทั่วประเทศค่ะ ขอบคุณค่ะ